ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Channel และนี่ก็คือเกม GTA V สอนลง Mod Offline Thailand นะครับผม โอ้ยวันนี้นะครับผมรถที่จะมาสอนลงคันนี้เลยนะครับผม Honda Wave ร้อยยี่สิบห้า i ปาวาน สองพันสิบห้า นะครับ รถคันนี้ก็เป็นผลงานของผมตอนช่วงที่ว่าผมทำแรก ๆ เลยนะคันนี้ ที่ว่าเอามาลงแจกแต่ไม่ใช่ผมทำเองนะคันนี้ แต่อ่าผมจ้างรุ่นน้องผมทำฮะทำลงเกม ก็ตัวนี้เลยเวฟร้อยยี่สิบห้า i ปาวานนะครับผม ก็อันนี้รถคันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้ในชีวิตจริงนี้นะฮะ อ่า นี่เลย แล้วก็ทำการดาวน์โหลดกันนะฮะ กดดาวน์โหลดไปเลยครับผม เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นี่ขึ้นมาดูซิ Add on มี Add on กับลงทับนะครับผมคันนี้ เราเปิด list มีรอไว้ก่อน ก๊อปโค้ดนี้คัดลอกไว้ก่อน อ่า พักไว้ แล้วเราก็เปิด OpenIV ขึ้นมาครับผม กด Edit Mode นะฮะ อย่าลืม แล้วเราก็ไปที่อัปเดตคูณหกสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วก็ไฟล์ Wave ร้อยยี่สิบห้า i ลากลงมาเลยฮะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่อัปเดต อัปเดต .wf common data dlc dot xml คลิกขวา edit นะฮะ เรามาเริ่มที่บรรทัดใหม่กันเลย enter แล้วก็มาที่หน้า list มีตรงนี้เรานะฮะ ก๊อปโค้ดมาที่เราคุมไว้ กดกากบาทปิดไปนะฮะ แล้วก็มาวาง แล้วก็กด save นะฮะผม กด edit mode ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม let's go เอาแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอ setting ตัว mod เอ็น วี อี สักหน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย มา เดี๋ยวเราเสกกันเลยดีกว่าฮะ ชื่อที่ใช้เสกก็คือ Wave ร้อยยี่สิบห้า i W A V E หนึ่งสองห้า i มาแล้วนะครับผม ว่า นี่ก็คือเวอร์ชันต้องเรียกว่าเวอร์ชันสองนะ ที่ผมที่ว่าผมเอามาทำแต่งซิ่ง แรงด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนคันนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้าหากว่าผม มีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำไอ้นี่ ทำเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นะฮะ เอามาแจกกัน แต่เดี๋ยวต้องรอให้ผมเคลียร์จบโปรเจกต์งานของตัว Toyota Hilux Revo Z Edition สองพันสิบเก้า by Z Edition สองพันยี่สิบ หรือ Prerunner นะฮะ สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละ เดี๋ยวรอผมเคลียร์จบก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะทำนะฮะ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี สองพันยี่สิบ แจก ไป เข้าร้านแต่งกันดีกว่า รู้สึกคันนี้จะมีเอ็กต้าอยู่นะ ถ้าผมจะไม่ผิด เอ่อ นี่ไง เอ็กต้า
Oh,
สิบ
hey, dude.
แล้วก็ เอ็กต้า สิบเอ็ด เป็นกระจกนะฮะ นี่ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานรถจ่ายตลาดนะฮะ
What miracle did you want me to perform?
เป็นรุ่นที่ว่าสตาร์ท สตาร์ทเท้านะครับผม ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานคันนี้ จับไป อัมเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบรก
You're good for snow, if you're into that.
เอนจิน ไฟหน้าแต่งไปก็แค่นั้นนะฮะ ไม่ต้องแต่ง สีผมแนะนำให้เป็นสีขาวนะครับผม ที่แนะนำให้เป็นสีขาวเพราะว่าจะได้เห็นลายสกรีนตัวรถแบบชัดเจนนะ นี่
Don't go ruining my work playing backseat Twister.
Suspension ใส่ ไป เกียร์ครับผม เทอร์โบจะเข้าไปฮะ ล้อเปลี่ยนได้นะ แต่ไม่จะไม่เข้าฮะ แนะนำใช้ล้อเดิมไปนะครับผม ใส่ยางกัน กระสุนเข้าไป
They won't shoot these out.
เท่านี้เองครับผม ของแต่งก็ไม่มีอะไรฮะ เพราะว่า มันเป็นรถแนวแบบ แวนซิ่งไทยบ้านๆนะฮะ ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจะมีตะกร้าใส่ของด้านหน้านะฮะ โง่ๆอันหนึ่ง ส่วนเรือนไม้ก็ไม่ต้องสนใจมากครับผม คันนี้ เท็กเจอร์ตัดแปะนะครับผม เป็นงานตัดแปะ หมอบทีหน้าหน้าโคตรเลือดไหม <laughs> เห็นแบบนี้นี่ยกง่ายนะคันนี้ เออเป็นไงฮะ กับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปสนามบินกันดีกว่า ไปลองเดิมๆที่สนามบินกันดีกว่า ของแต่งคันนี้มันน้อยฮะ แต่ว่าเน้นแบบทำซิ่ง แวนซิ่งบ้านๆนะฮะ <laughs> มา เรามาถึงสนามบินกันละ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทดสอบแบบเดิมๆนะฮะ ที่เราแต่งแบบออกจากอู่เฉยๆล้อดุ้งหน่อยๆนะครับผม ก็ถ้าเกิดใคร ลงไปเล่นช่วงปีใหม่แล้วทำคลิปเลยแหม ก็เป็นว่าใคร <laughs> ได้รถคันนี้ไปก็อย่าลืมไปตั้งศูนย์ล้อใหม่ด้วยนะฮะ ล้อเบี้ยว สาม สอง หนึ่ง ไป มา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  นอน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 เว้ยเกียร์หก มอไซค์เฮียบ้าอะไรว่ามีหกเกียร์ <laughs> วิ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยไหมสองร้อย <laughs> โอเค <coughs> ขออภัยครับผม มีอาการ แสบคอนิดหน่อยนะครับผมพอดีวันนี้ ทำไหว้นะครับผมไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะ เผากระดาษเงินกระดาษทองบวกจุดประทัดนะฮะมีอาการแสบคอ <coughs> มาเดี๋ยวเรา จูนในนี่กันหน่อยดีกว่าจับตัวบวกด้วยแฟง จัดไป อ่าเราจูนไปสัก สามร้อยสามสิบเจ็ดเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่งจุดสอง อ๋อ ผมว่าแรงอยู่นะฮะ
Man, you got off lucky, homie.
คันนี้ก็เน้นแบบขับสนุกนะฮะทำคงทำคลิปแบบแว้นซิ่งไทยบ้านนะฮะ ก็จัดไปเลยครับ นี่คันนี้ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอ ประวันซิ่งนะครับผม มาเดี๋ยวเรา ใช้มุมกล้องบินดูนะฮะ เบรกนี่ของอะไรแบมโบ้นะครับผมคันนี้ นี่สายถักด้วย โช้คของงาน วาย เอส เอส นะครับผม นี่ นี่ทะเบียนนะฮะทะเบียน ทะเบียนนี้ก็เป็นทะเบียนรถมอไซค์ผมเองนะนะ เอ้ยต้องหามุมมุมดีๆนี่ห้ากสกรุงเทพมหานครเจ็ดหกสองสามนะฮะฮะ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวาน ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบรถแนวแบบรถซิ่งบ้านๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามดู ก็ผมก็อาจจะยังไม่เชิงรับปากนะฮะแต่เดี๋ยว จะมีเวอร์ชั่นที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี สองพันยี่สิบ อาจจะมีนะครับผม ต้องรอผมจบโปรเจกต์งานต่างๆก่อนเดี๋ยวอาจจะทำมาทำเป็นเวอร์ชั่นสามนะฮะเอามาแจก ก็เอาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบใจในการสอนลง mod ของผมนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย